ขึ้นมา 2-3 วิ หวัดดีพี่น้อง มา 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 ทนง channel กินอ่อมหนูมื้อนี้พี่น้อง กินอ่อมหนู อ่อมหนูหวาย ชิมเบิ่งก่อนพี่น้อง พบปะกับพี่น้องอีกแล้ว ทนง channel มื้อนี้เอาตอนเช้าสีสายๆ แน่เนาะพี่น้อง 2 โมงกว่าๆ กินข้าว มา พี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกล เมืองไทยเมืองลาว เพราะว่าเฮาออกคลิป บ่ว่าสิเป็น YouTube หรือแอป TikTok เนาะพี่น้องก็ฝากเนื้อฝากตัวทั้งสองนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดกันอยู่ทุกมื้อ บางมื้อก็ยาก อาจสิบ่ติดต่อกันปานใด แต่เฮาก็มื้อยากก็ต้องไปตามภารกิจ มื้อง่ายก็มาพบปะพี่น้องนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ บ่ว่าทั้งสิเป็นทางด้าน YouTube หรือแอป TikTok นะครับ ไลค์ แชร์ กดหัวใจ ทนง channel บ่ไปไส อยู่กับพี่กับน้อง มื้อนี้ได้หนู ไปตลาดมื้อวานได้หนูหวายพี่น้อง ได้หนูหวายน้อยตัวหนึ่งก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดแล้วมากินให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 8 ถ้าจำบ่ผิดวันศุกร์ที่ 8 เนาะครับ เอา มาพี่น้องมา ใกล้ไกลไทยลาว เอา กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ ไลค์แชร์เด้อพี่น้อง คัก อ่อมใส่ผักชี ผักใส่แน่ มา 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 กินนำกัน มื้อนี้ให้หลาน หลานเป็นมือกล้อง แซ่บพี่น้อง แซ่บ เอ้า มันเดียวๆ ปวด <laughs> สุดยอดมัน บ่ได้กินโดน อยากแล้วพี่น้อง วันพฤหัส มีโอกาสได้ไปตลาดนัดก็เลยได้หนูมา ขมอำลำพี่น้อง เบิ่งของ เอาโน้มกล้องมาเบิ่งใกล้ๆลูกละ นี่ละ หน้าตามัน โอ้ พี่น้องเอ้ย แซ่บ หนูหวายเนี่ยเป็นหนูชนิดที่ สมัยนั้นเนาะครับ ถือว่าเป็นหนูที่มีความสะอาดในระดับต้นๆของ บรรดาหนู ดงทั้งหลาย ตัวใหญ่ ถ้าใหญ่มันก็ หนูพุกยาวหางมีหางยาวแล้วก็มักจะไปนำเชือไม้ เขาหากินนำต้นไม้นำเชือไม้อหย่างประมาณนั้น เขาสิบ่ใคร ลงพื้น พวกหนูหวาย เข้าตะกี้ไปหากินในดง บ่คือหนูนาหนูหยังเขาของเฮา สิมักเฮ็ดฮู เพิ่นนี่คือ หากินนำ ไปนำต้นไม้เชี่ยไม้หากินผลไม้ที่สุกแล้วหมากไม้ในดง ที่เขามี เป็นหนูขนาดใหญ่พอสมควรตัวใหญ่มัน เสียอย่างเดียวจะ มันกินบ่ได้หลายคือเก่าพี่น้อง กินไปแน่ก็อิ่ม ลูกแกงพี่น้อง พวกขายของกันหลายพี่น้องเลย ตื่นขึ้นแล่น แซวซะ ว่าจะเป็นปลาเป็นผลไม้หมกโม่พริกผักหยัง <coughs> พริกแห้งหอมแดงกระเทียม <laughs> บ้านพี่น้องเอฟซีมีบ่น้อเนาะ โดนจะกินกับเติมหนึ่งอยู่พี่น้องโอ้ เวลาก็มาไกลแล้วพี่น้องนะ พบปะพี่น้องคือเก่า
9 นาทีแล้ว
ให้ร้านเป็น มึงกล้องเลยนะ แซ่บแห้งพี่น้องแซ่บแห้ง เอาพี่น้อง เยี่ยมแล้ว อยู่ได้แล้ว จังมาก็เหลือละ สวัสดีครับ